สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สวัสดีพี่น้องอสม วันนี้ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้ๆสี่ทุ่มครับ ก่อนนอนมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ สี่เรื่องครับพี่น้องอสมครับ เรื่องที่หนึ่งครับ เกี่ยวกับกรณี นำเงินชกสอสมมาใช้ก่อนนะครับ ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งการไปแล้วนะครับ ให้คณะทำงานไปดำเนินงาน ก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังเจรจากับธนาคารอยู่ และก็ อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับ และก็สำหรับพี่น้องอสมที่คอมเมนต์ถามมาเรื่องเงื่อนไขต่างๆ ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าโครงการนี้มันยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ อันนั้นยังต้องติดตามข่าวกันต่อไป ยกตัวอย่างมีพี่น้องถามมาว่า อยู่ในระหว่างพักหนี้ทำนองนี้อยากจะกู้ โครงการนี้แหละจะกู้ได้ไหม อันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะตอบพี่น้องได้นะครับ เพราะว่า ต้องให้โครงการนี้สำเร็จก่อน พอโครงการนี้สำเร็จเมื่อไหร่ เงื่อนไขต่างๆธนาคารก็จะประกาศออกมาให้ทราบ หมายถึงธนาคารที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ คนที่พักหนี้อยู่จะได้กู้หรือเปล่าทำนองนี้ คนที่กู้เป็นหนี้สินธนาคารอยู่แล้วนะครับ มากู้อีกจะได้ไหมอะไรทำนองนี้นะครับติดเครดิตบูโรจะกู้ได้หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับหรือว่า คนที่เป็นอสม ที่เป็นสมาชิกชกสอสมจึงกู้ได้ใช่ไหม คู่สมรสกู้ไม่ได้ใช่ไหมอะไรทำนองนี้มีคำถามต่างๆมากมายที่พี่น้องถามมา ขอย้ำกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า โครงการนี้ยังอยู่ในขั้น การดำเนินงาน ถ้าโครงการนี้สำเร็จก่อน ถ้าโครงการนี้สำเร็จเมื่อไหร่ แล้วธนาคารที่เขาร่วมโครงการเขาจะกำหนดหลักเกณฑ์ออกมาพอกำหนดหลักเกณฑ์ออกมาก่อน ในส่วนที่เกี่ยวข้องจึงจะมีการแจ้งให้ทราบธนาคารเขาก็จะแจ้งให้ทราบ หน่วยงานที่ เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมก็จะประกาศหลักเกณฑ์ต่างๆออกมาให้ทราบเราจึงจะได้ทราบนะครับ พูดกันไปตอนนี้ก็คือถ้าคอมเมนต์มาถาม เราก็ไม่สามารถตอบได้ก่อนเพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะครับต้องรอจนกว่าโครงการนี้จะสำเร็จเมื่อสำเร็จแล้วจะมีคำตอบ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากส่วนที่เกี่ยวข้อง มาให้ข้อมูลอสม อย่างแน่นอนครับก็ต้องรอจนกว่าจะสำเร็จนะครับ ซึ่งบอกกันตรงไปตรงมา ก็ยังไม่ทราบว่าในอนาคตโครงการนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่าเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับแต่ก็ตั้งเป็นความหวังไว้ว่าถ้ามันสำเร็จพี่น้องจะได้กู้ไปใช้นะครับให้กำลังใจกันและกันนะครับเอาละครับนี่ก็คือข้อที่หนึ่งที่เล่าสู่กันฟังค่ำคืนวันนี้ก่อนนอน สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เรื่องที่สองครับ ก็ยังอยู่ที่เรื่อง ชาปนกิจนี่แหละครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีคนหักไม่ได้หลายหมื่นคน ก็เกี่ยวกับเรื่องเดิมนะครับก็มีพี่น้องยังคอมเมนต์มาถามอยู่เรื่อยๆว่า ทำไมไม่หักเอาค่าบริการพี่น้องอสม เงินค่าบริการพี่น้องอสมเนี่ยมีตั้ง สองพัน นะครับ หักเอาก่อนสิ พอหักเสร็จแล้วเหลือเท่าไหร่จึงหักชกสสมไปก่อนเลยเหลือเท่าไหร่จึงโอนเข้าบัญชีอสมอันนี้เราตอบไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า ระบบโอนกับระบบหักชกสสม ของผู้เป็นสมาชิกชกสสมนี่ มันคนละระบบมันคนละหน่วยงานทำ ก็คือ ระบบโอนค่าบริการให้อสมนี่เป็นเรื่องของงบประมาณแผ่นดิน กรมสบสเป็นผู้เบิกงบจากสำนักงบประมาณมาเพื่อจ่ายค่าบริการอสมส่วนวางระบบโอนเป็นหน้าที่ของกรมบัญชีกลาง ซึ่งกรมบัญชีกลางไม่มีอำนาจในการไปหักเงินอสม และไม่มีหน้าที่ไปหักเงินอสมค่าบริการอสมมีเท่าไหร่ก็วางระบบให้โอน ให้เต็มจำนวนนะครับนี่เป็นเรื่องของกรมบัญชีกลาง หากกรมบัญชีกลางไปหักเอากรมบัญชีกลางมีความผิดเพราะกรมบัญชีกลางไม่ได้รับมอบอำนาจหรือไม่ได้รับคำยินยอม ยินยอมจากเจ้าของเงินเจ้าของเงินก็คืออสมที่ได้รับค่าบริการ สองพัน บาทนี่แหละครับเขาไม่ได้ทำหนังสือยินยอมไว้ว่าให้กรมบัญชีกลางหักเงิน เพราะนั้นไม่มีไม่มีคำยินยอมจากเจ้าของเงินถ้าไปหักจะมีความผิดตามกฎหมายทันทีนะครับเพราะนั้นระบบ การโอนผู้วางระบบการโอนคือกรมบัญชีกลางเขาไม่มีอำนาจในการหักเขาก็ทำหน้าที่โอนเต็มจำนวน นี่นะครับเป็นเหตุผลทำไมจึงโอนเต็มจำนวนทำไมไม่หักเอาก่อนเพราะระบบโอนผู้โอนไม่มีอำนาจหัก ต้องโอนเต็มจำนวนเท่านั้น ซึ่งเป็นคนละหน่วยงานกับหน่วยงานหักชกสสมต้องโอนเต็มนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับส่วนประเด็นหัก เป็นเรื่องของธนาคารธกสหัก หักไปให้สมาคม เพื่อสมาคมจะเอาเงินไปจ่าย ทายาทผู้เสียชีวิตต่อไปเขาเรียกว่าเงินชาปนกิจสงเคราะห์ ที่ธกสเขามีอำนาจหักและมีหน้าที่หักก็เพราะว่า ในตอนที่เราสมัครเป็นสมาชิกชกสสมน่ะ เขาจะมีแบบฟอร์มให้กรอก เซ็นชื่อผู้เป็นสมาชิกว่า ยินยอมให้ธนาคารธกสหักเงินจากบัญชี ของสมาชิก รายเดือนไปให้สมาคม นี่แหละครับด้วยมีหนังสือตัวนี้ไปยังธนาคารธกสนี่แหละธนาคารธกสเขาจึงมีอำนาจหัก แต่ถ้าสมาชิกรายใดไม่ได้มีหนังสือยินยอมให้หักธนาคารเขาจะหักไม่ได้เขาจะมีความผิดนะครับ จะเห็นว่าธนาคารต้องหักจากบัญชีเท่านั้น ใครที่มีเงินในบัญชีธนาคารเขาจึงหักได้ใครที่ไม่มีเงินในบัญชีพอหักมันก็หักไม่ได้นี่แหละครับ เป็นเหตุให้ตอบ ในประเด็นที่สองนี่ว่าเมื่อมีพี่น้องอสมถามว่าทำไมไม่หักเอาค่าบริการก่อนเหลือเท่าไหร่จึงโอน หักไปให้ชกสอสมก่อนเหลือเท่าไหร่จึงโอนเข้าบัญชีให้ก็ให้กับอสม ก็เพราะว่าทำไม่ได้ครับมันไปตามระบบระเบียบกฎหมาย ทำไม่ได้ ต้องค่าบริการเข้าไปในบัญชีอสมก่อน เสร็จแล้วธนาคารที่ทำหน้าที่หักเขาหักจากบัญชีอสมเขาไม่มีหน้าที่ไปหักเอาเงินก่อนแล้วจึงโอนเข้า ให้นะครับเข้าใจนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สองที่เราสู่กันฟังเพื่อย้ำความเข้าใจกันวันนี้นะครับ เรื่องที่สามนะครับ เกี่ยวกับ การสมัคร สมาชิกชกสอสม คู่สมรสเขายังไม่เปิดรับนะครับถ้าเขาเปิดรับเมื่อไหร่จะแจ้งให้ทราบทันทีแต่อสมยังมีอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกอสมสามารถสมัครได้ทุกเมื่อโดยไปติดต่อกับคุณหมอรพสตของท่านนะครับรายละเอียด เราจะไม่พูดค่ำคืนวันนี้รายละเอียดเราสำหรับเรื่องที่สามนี่เราจะพูดเฉพาะหลักการว่าพี่น้องอสมท่านใดอยากจะสมัครต้องไปติดต่อคุณหมอ ที่แน่นอนก็จะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานของผู้ สมัคร เตรียมเอกสารหลักฐานของ ผู้รับผลประโยชน์ที่ถ่ายเป็นเอกสารไปแล้วนะครับเซ็นชื่อสำเนาถูกต้องทุกฉบับ เจ้าของเอกสารผู้เซ็นชื่อสำเนาถูกต้องและ ผู้จะสมัครต้องไปเอาใบรับรองแพทย์ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามจากคุณหมอของท่านเสร็จแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอเพราะว่าคุณหมอจะต้องบันทึกข้อมูลผู้สมัครสมาชิกชกสอสมเนี่ยลงในระบบคอมพิวเตอร์ลงในเว็บไซต์ของสมาคม เสร็จแล้วเขาก็จะมีเอกสารบางอย่าง ที่ทำเป็นไฟล์เจ้าหน้าที่เขาจะทำให้ครับทำเป็นไฟล์ทำเป็นรูปภาพ สแกนหรือว่าอัปโหลดไปให้สมาคมชกสอสมก่อนส่วนหนึ่ง ส่วนเอกสารฉบับจริงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใบสมัคร เขาทำพิมพ์ในระบบทำในระบบ พอทำในระบบเสร็จแล้วก็จึงปริ้นออกมาจากระบบให้พี่น้องอสมผู้สมัครลงชื่อผู้สมัครมีเจ้าหน้าที่ลงชื่อรับรองด้วยเอกสารทั้งหมดจึงส่งไปสมาคมนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับใครที่ต้องการอยากสมัครชกสอสมในรายที่ยังไม่สมัครสมาชิกทำแบบนี้เพราะเอกสารส่งไปถึงสมาคมนะครับเอกสารตัวจริงส่งไปถึงสมาคมเมื่อไหร่เดือนถัดไปเขาจึงรับรองเป็นสมาชิกในช่วงต้นเดือนและวันที่สิบห้าของเดือนที่รับรองเป็นสมาชิกนั้น หากค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีรวมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทได้ก่อน และพ้นจากสามสิบวันนับจากวันรับรองเป็นสมาชิก จึงจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์และคุ้มครองเดือนถัดไปจึงจะเริ่มหักเงินช่วยเพื่อนนะครับ ซึ่ง การส่งใบสมัครถ้าส่งใบสมัครตัวจริงไปถึงสมาคมในช่วง วันที่ยี่สิบแปดของเดือนก่อน ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดของเดือนนี้เขาเอาเข้าที่ประชุมต้นเดือนหน้า แล้วรับรองเป็นสมาชิกและหากวันที่สิบห้า เดือนหน้า และพ้นสามสิบวันนับจากวันรับรองเป็นสมาชิกก็จะเป็น สมาชิกสมบูรณ์และคุ้มครองนะครับนี่ก็คือเรื่องที่สามทบทวนและเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องที่สี่ครับ เรื่องที่สี่ สำหรับการลด การเพิ่ม การเปลี่ยนแปลง ผู้รับผลประโยชน์หรือรับเงินสงเคราะห์นะครับ ถ้าพี่น้องอสมรายใดหรือว่าคู่สมรสอสมรายใดนี่ อยากจะ ทำการเปลี่ยนแปลง ผู้รับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ ก็เรียกว่าพี่น้องอสมรายใดคู่สมรสอสมรายใดนี่ที่สมัครเป็นสมาชิกชกสอสมไปแล้วสมัครเป็นสมาชิกนานแล้วด้วยจู่ๆเกิดอยากจะลดผู้รับผลประโยชน์ลง เช่นใส่ชื่อไว้สามคนอยากจะลดเหลือสองคนทำนองนี้ หรือใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์ไว้สามคนอยากเพิ่มเป็นห้าคนทำนองนี้ หรืออยากจะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากคนหนึ่งไปเป็นอีกคนหนึ่งคนนี้เลิกให้ จะเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งอย่างนี้นะครับ วิธีทำต้องไปติดต่อคุณหมอรพสตของท่านนะครับโดยคุณหมอรพสตของท่าน จะปริ้นแบบฟอร์มมาให้ พอปริ้นแบบฟอร์มมาให้นะครับพี่น้องก็กรอกรายละเอียด เซ็นชื่อ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาต้องเซ็นชื่อรับรองให้ด้วย เสร็จแล้ว สมาชิกที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลผู้รับผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นการลด ผู้รับผลประโยชน์เพิ่มผู้รับผลประโยชน์เปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์อยู่ตำนองนี้ ก็จะเอาใบเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนั้นที่เซ็นชื่อเสร็จแล้วนี่ถือ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปเอา รูปถ่ายเจ้าหน้าที่รูปถ่ายที่ถ่ายนี้ เจ้าหน้าที่เขาจะปริ้นออกมาเป็นกระดาษ เอ สี่ จะแนบรูปถ่ายนี้พร้อมด้วยเอกสารใบขอเปลี่ยนแปลง ข้อมูลสมาชิกที่เซ็นชื่อ โดยสมาชิกแล้วนั้นไปด้วย และก็เอกสาร ผู้ขอเปลี่ยนแปลงก็คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ผู้ขอเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็สำเนา บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าบัญชีธนาคารของผู้รับผลประโยชน์รายใหม่ที่ไปแทนรายเก่าก็แนบไปด้วยเอกสารทั้งหมดนี้นะครับ ส่งเอกสารตัวจริงไปยังสมาคม เมื่อสมาคมได้รับเขาจึงจะเปลี่ยนแปลงให้นะครับ ก็ต้องใครอยากจะเปลี่ยนแปลงต้องไปทำด้วยตนเอง โดยไปติดต่อกับคุณหมอนะครับในกรณีอยากลดอยากเพิ่ม อยากเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์นะครับในประเด็นนี้นะครับ ทั้งหมดก็คือสี่เรื่อง ที่นำมาเล่าสู่กันฟังซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับซึ่งบางทีหลายคนอาจอยากจะถามแต่ยังไม่ได้ถามนะครับ จริงๆแล้วว่าจะพูดสี่เรื่องแถมเรื่องที่ห้า เอา เรื่องนี่แหละเรื่องกำลังฮิตกันอยู่ที่พี่น้องรอคอยกู้เงิน ที่ท่านรัฐมนตรีจะหาธนาคารมาให้กู้นี่แหละกู้เงินใช้ก่อนตายพูดง่ายๆถ้าตาย นำเงินธกสสมไปใช้หนี้ก็ว่ากันไปนะครับ หลังจากใช้หนี้เสร็จจึงโอนให้ทายาทเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นั้น ก็ รูปแบบนะครับมันจะมีสองรูปแบบเวลาชำระหนี้ ถ้าสมมติว่า ชำระหนี้โดย ไม่จ่ายเงินต้นเลยในแต่ละเดือนนี่จ่ายเฉพาะดอกเบี้ย เงินต้นค่อยไปเอาตอนสมาชิกเสียชีวิต สมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ จะจ่าย จะจ่ายหนี้ให้เพราะว่าเก็บจากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่มาช่วย เขาเอาไปจ่ายหนี้ให้ก่อนที่เหลือจะโอนให้ทายาท ถ้าในกรณีจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยอย่างนี้นะครับ จะได้จ่ายดอกเบี้ยไปตลอดชีวิตจนกว่าจะเสียชีวิตนะครับ ทีนี้ แต่ถ้าจ่ายเงินต้นด้วย คือสมมติว่าเรากู้เงินธนาคาร แล้วธนาคารทำสัญญาแล้วเราจ่ายเป็น งวดงวดไปเป็นเดือนๆไปนี่ สมมติว่ากำหนดกี่งวดก็แล้วแต่ ถ้าสมมติว่า เรา จ่ายตามสัญญาไปจนครบทุกงวด อันนี้หนี้จะหมด ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยจ่ายจนครบตามสัญญาครบงวดหนี้จะหมด ถ้าหนี้หมดในกรณีนี้ จะไม่ได้จ่ายดอกไปจนตลอดชีวิตนะครับ หนี้จะหมด เสร็จแล้วถ้าหากว่าเป็นอะไรไปในอนาคตทายาทยังได้ ยังได้เงินฌาปนกิจสงเคราะห์เต็มนะครับเต็มจำนวน แต่อย่างไรก็ตามนะครับในในการที่ธนาคารเขาจะให้กู้ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยและมีเงินชกสอสมอยู่แน่นอนหากเสียชีวิต ส่วนใหญ่ธนาคารเขามักจะให้ทำประกันชีวิตด้วย เสร็จแล้วพอผู้กู้เกิดเสียชีวิตนะครับ คิดว่าเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ของสมาคมเนี่ยทายาทน่าจะได้รับเต็ม ส่วนธนาคารผู้ให้กู้น่าจะไป เอาจาก ประกันชีวิตที่เขาหามาให้เราทำ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับกู้เงินเนี่ยธนาคารจะหาบริษัทประกัน มาให้เราทำประกันแน่นอนนะครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องพูดคุยกันในเรื่องใกล้ตัว ที่มีอยู่ขณะนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาดูมาฟังคลิปและมาพูดคุยกันก่อนนอนนะครับประเด็นใดที่ท่านไม่เห็นด้วยในสิ่งที่เราพูดก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟัง คอมเมนต์มาถามคอมเมนต์มาโต้แย้งนะครับ หรือประเด็นใดที่ท่านเข้าใจ เรื่องราวข่าวสารจากคุณหมอรบสตของท่านหรือความรู้จากแหล่งอื่นแต่ที่ถ้าเป็นความรู้ที่เราไม่ได้เราเอามาพูดก็คอมเมนต์มาเล่าเปลี่ยน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ เพื่อนๆคนอื่นที่ได้อ่านคอมเมนต์ของพี่น้องก็จะได้มาตอบมาคุยกันนะครับเพราะว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนท่านขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อไปและคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ